สวัสดีครับ มื้อนี้ป้าหน่อยพามาเลาะแปลงหญ้านะครับ ลูกค้าสั่งไว้ 300 นะครับ ป้าหน่อยก็เลือกมาเกี่ยว เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งหน่อไม้นะครับ เป็นไม้ไผ่กิมซุงนะครับ หญ้าแปลงนี้เหลือประมาณ 3,000 บาทนะครับ ยอดเริ่มเหลืองแล้วนะครับ สาเหตุที่เป็นอย่างนี้จะเป็นทุกปีนะครับ ช่วงเดือนสิงหาเนี่ยยอดเขาจะเริ่มเหลืองนะครับ เนื่องจากว่าได้รับปริมาณน้ำฝนเยอะเกินไป ก็สิเฮ็ดให้ยอดเขาเริ่มเหลืองนะครับ คันเฮาบ่ฟ้าวเกี่ยวออกนะครับ สิเหลืองหมดต้นนะครับพี่น้อง เนี่ยจั่งซี้ครับ มันสิยุบลงนะครับ มันก็จะยุบลง แต่เมื่อเราเกี่ยวออกไปนะครับ เขาก็จะแตกขึ้นมาใหม่ ก็จะกลับมาเขียวเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะพาไปสับหน่อไม้มาแกงครับพี่น้อง
มันก็หน่อยาว
ป้าหน่อยพามาเก็บหน่อไม้นะครับ ไม่มีเวลาที่จะทำความสะอาดให้มันสะอาดสะอ้านให้มัน เอาหักลงมานะครับ หน่อหนึ่ง ด้านใน นี่ ด้านในนี่ นี่ ดูมือหน่อยนี่ นั่น หักออกมาทีละ หักเอา มันขึ้นไปสูงหรือเปล่า โอ้ เยอะมากเลยนี่ สามสี่หน่อนะ ไม่มีเวลามาดู นู่นไง ไอ้ตัวกอไผ่กิมซุงน่ะ ที่มันโผล่ขึ้นมาน่ะ มองเห็นอยู่น่ะ กอนู่นน่ะ เอาเครื่องมาถางออกได้เลยเนี่ย ฝั่งนี้เกี่ยวไม่ทันนะครับ เริ่มจะเหลืองทั้งแปลงแล้ว ก็หญ้าอยู่ตรงนี้ประมาณ 3,000 บรรยากาศแปลงหญ้าหน้าฝนนะครับ ก็จะมีปัญหาคือมันโดนฝนเยอะๆ นะครับ ยอดเขาจะเริ่มเหลือง ลูกค้าก็สิบ่ค่อยซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นเขาต้องรีบเกี่ยวออกมานะครับ เกี่ยว เกี่ยวตั้งขายแหน่ เกี่ยวให้งัวเฮาเองแหน่นะครับ เพื่อที่จะให้เขาแตกยอดขึ้นมาใหม่ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลามาดูแลสวนนะครับ ก็เฮ็ดให้สวนรกจักหน่อยหนึ่ง ลูกค้าสั่งไว้ 300 นะครับ เอาขึ้นไปแล้วเที่ยวหนึ่งนะครับ อันนี้เที่ยวที่สองนะครับ เอาใส่ให้หมดแล้วเอาเชือกมัด มัดด้านข้างอะ เฮ้ย วางขวางเลย แล้วเอาเชือกมัดอย่างนี้ สนิมติดเบาะรถเต็มเลย ล้างออกด้วยเด้อ ไม่ใช่เบาะขาดหรอปะตา สนิมในรถเข็นเนี่ย ติดดากยังด้วยเนี่ย เนี่ย สนิมเต็มเลยเนี่ย เอาน้ำลูบออกเด้อ เอาน้ำเช็ดออก ไป คลิปนี้พ้อกันส่ำนี้ครับ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ